มีจุดหนึ่งที่มีความไม่แน่นอนเกิดขึ้นเป็นไข้หวัดใหญ่
จ้ะ เออ อืม
ไม่มี ไม่มีเงินเพราะไม่ได้ออกไปทำงาน
อืม
เพราะเราใช้แรงกายของเรา
อา
ออกไปหาเงิน
ค่ะ
จุดนั้นตามหาความมั่นคงค่ะพี่ลูกหมู
อืม เอ๊ะ ว่าถ้ามันเกิดวิกฤตแบบเนี้ย เราจะทำยังไงถูกไหม?
ใช่ค่ะ ก็ไปดูสมัยแป้งอะ เรียนจบปริญญาตรีอะ หมื่นสอง
ค่ะ
กำลังมีการไฟท์กันว่าให้ขึ้นเงินเดือนปริญญาตรีอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
อืม
แต่ว่าเราขายไอติมได้เดือนละ สามหมื่น
อืม
แล้วก็มาขายยำมาม่าก็ยังได้ ไปสอนหนังสือก็ยังได้
อืม
ตามหาความมั่นคงที่เงินเดือน หมื่นสองพัน
อืม
นั่งคิด คิดเท่าไหร่ก็ไม่ตก
เอายังไงดี ค่ะ
ก็เลยมาดูว่าเรามีอาชีพไหนที่ถ้าเราไม่สบายเขายังให้เงินเดือนเรา
อืม
มาดูสมัยนั้นอาชีพที่มันได้เอาแต่เอาคิดสัก ห้าหมื่นนะ
ค่ะ
ก็มีดีเทลยา
อืม
แล้วก็มีแอร์โฮสเตส
เดี๋ยว จบ อ๋อ โอเคมีสอง
สังคมสงเคราะห์
มี มีมีจบสังคมสงเคราะห์
จบสังคมสงเคราะห์จบสังคมสงเคราะห์
แต่ว่าวิเคราะห์แล้ว detail ยา แต่ไม่ได้จบเภสัช
อ่าดีเทลยาไม่ได้จบเภสัชสมัยนั้น
อา แอร์ โอเคสังคมสงเคราะห์
แอร์
แอร์ได้
อ่า เขาก็เขียนว่าแค่จบปริญญาตรีนะ
อา
เราก็เริ่มศึกษาดูแล้ว มันเป็นเพราะว่าเรากลัวว่าถ้าเราไม่มีเงินเนี่ย
อืม
คุณแม่หรือว่าน้องเนี่ยจะ จะ จะอยู่ยังไง เราก็มานั่งคิด ปรากฏแอร์เนี่ยตัวเตี้ยด้วยค่ะ
อืม
เงื่อนไขของแป้งคือว่ายน้ำก็ไม่เป็น
อืม
แล้วก็สูง หนึ่งร้อยหกสิบ
อา
สมัยนั้นก็ไม่ได้มีสายการบินเยอะค่ะพี่ลูกหมู
อืม
มีสายการบินในประเทศนี่ยังไม่ค่อยมีเลยค่ะ มีแค่ Japan Airlines กับกาตาร์ตะวันออกกลางที่เขารับ หนึ่งร้อยห้าสิบหก ขึ้นไป
อา
สมัยนั้นนะ
ค่ะ แล้วตกลงได้ไหม?
ก็ลอง สมัครดูแต่เขาเขียนเอาไว้เล็กๆข้างล่างว่า ถ้าได้ภาษาญี่ปุ่นจะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษ
อา ซึ่งเราแอบไปเห็นไอ้ตัวเล็ก ๆ นั่นแหละ
ก็ดูว่าทำยังไง เพราะว่ารอบนึงอะพี่ลูกหมู ห้าพัน คน
อา
ผู้สมัครรับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า
อืม
หนูก็เอาวะ ถ้าคิดว่าการได้ภาษาญี่ปุ่นเนี่ย มันจะทำให้เรา
ได้งาน
อยู่ ได้เห็น ได้เขาได้เห็นเราใน
ความมั่นคงของรายได้ <chuckles>
สายตาสักนิดนึง
อา
ให้อยากให้กรรมการเขาเห็นเราอยู่ในสายตาสักนิดนึงเนี่ย
อา
ไปโรงเรียนภาษาญี่ปุ่นกัน
อา
พี่ลูกหมูเกิดจินตนาการนะคะว่าจะเห็นภาพว่าคนคนหนึ่งที่ต้องเรียนปีสามเนี่ยเพื่ออยากจะให้จบสามปีครึ่งเรียนหนัก
อืม อืม
ต้องไปสอนหนังสือด้วย
อืม
แถมร้านยำมาม่านี่ก็ต้องรับผิดชอบด้วยนะ
มันยังอยู่
อ่ะสามเดือนก็เถอะ
อา
ภาษาญี่ปุ่นก็ต้องเรียน สุดท้ายอ่ะ หนูเรียนภาษาญี่ปุ่นไม่ครบ
อืม
เหตุผลคือหนูเข้าไปเรียนภาษายึกยือยึกยือแป้งจำไม่ได้
อืม
ก็ล้มเลิกไปจ่ายตังไป แปดพัน
อืม
เอาใหม่ ตั้งใหม่ คุยกับตัวเองใหม่ จะเอาเปล่าแอร์
อืม
อะ พอบอกเอาไปสมัครใหม่อีกรอบ
อืม
fail
อืม
เพราะต้องไปสอนหนังสือไฟนง final
อา
ปล่อยมันไปอีก แปดพัน
อืม นี่รอบ สอง แล้วนะ
รอบสองแล้วค่ะ
อา
ยืนอยู่หน้ากระจกค่ะพี่ลูกหมู ชี้หน้าใส่ตัวเองในหน้ากระจกเนี้ย ถ้ารอบนี้ไม่เรียนให้จบ ไม่ต้องเป็นแล้วนะแอร์
อืม
พูดอย่างนี้ต่อหน้าตัวเอง ปรากฏว่าเข้าไปรอบที่สาม อ้าว ง่ายขึ้น
อา
ตกผลึกได้ว่าคนเก่งเนี่ยเกิดจากการเรียนมาก่อน ก็เราเรียนมาตั้งสองรอบแล้ว
อืม สองรอบที่
ถึง
<laughs> อา
โอ้ยคัดสบายเลยคราวนี้
อาๆ อา
ใจมันชื้น
อา
กำลังใจมา
อา
ก็ไปสอบดูว่าจบสามปีครึ่ง งั้นเอาอย่างนี้ไปสมัครเขาจะมีรอบตุลากับรอบเอ่อประมาณมีนาเมษารอบตุลาผู้สมัครน้อยค่ะ
อืม อืม
เพราะว่าคนส่วนใหญ่จะไปรอรอบมีนาเมษากัน เพราะว่าเรียนจบสี่ปี
อา ตรงนั้นก็จะคับคั่งหน่อย
ถ้าแป้งไปรอรอบนั้นน่ะ แป้งอาจจะไม่ได้
อา
แป้งตัดสินใจ
แสดงว่าดู timing ด้วยนะเนี่ย
คือแป้งมองกับตัวเองว่าถ้าจะบอกตัวเองว่าพร้อมไหม ไม่พร้อม
อืม
ยังไงก็ไม่พร้อม แต่ถ้ารอให้วันที่พร้อมวันนั้นมันอาจจะไม่ใช่วันของเรา
อา
ก็ทำทั้งๆที่ยังไม่ได้พร้อมเนี่ยแหละค่ะ ก็ตัดสินใจ
สมัคร
สภาพตอนนั้นก็คือเราไม่เคยไปเรียนเมืองนอกมาก่อน เราไม่ได้ไปเรียน Work and Travel ไม่ได้เป็นอะไร ไม่ได้มีโอกาสอะไร เพราะเราทำงานมาโดยตลอด ก็ list คำถามประมาณ สองร้อย ข้อได้ค่ะ
อาๆ
ก็เปิดไปห้องสมุดค่ะ ไปดูพันทิปว่าเขาจะถามว่าอะไรยังไง
อา
ก็อย่างน้อยก็ไป list ออกมาสักร้อยสองร้อยข้อจำได้ แล้วก็ติดใส่ Post-it
อืม
แล้วก็แปะเอาไว้ในทุกๆที่ที่เราจะเห็นได้บ่อยๆ
อืม
แล้วก็เขียนคำตอบไว้ด้วย
อืม
แล้วก็ท่องแบบเนี้ยค่ะ
อืม
ท่องจนคิดว่าไม่น่าจะเกินนี้หรอกกรรมการ
เดี๋ยวไม่ไม่ ไม่น่าจะเจอ ไม่น่าจะเกิน สองร้อย ข้อ
ไม่น่าจะเกินนี้แน่นอน
อา
ปรากฏว่าเหมือนเราแทงหวยแล้วถูก
อืม
กรรมการถามก็ไม่เกินนี้
อืม
จนแบบอยากจะคันปากและอยากจะตอบไปเร็วๆ
มากกว่านี้
แต่ว่าต้องทำเป็นแบบคิดนิดนึง
<laughs> อา <chuckles> อา ๆ
ก็เลยตกมันยิ่งตอกย้ำตัวเองว่าคนเรียนเก่งหรือคนที่มีโอกาสนี่มันเกิดจากการเตรียมตัวมาแล้วจริงๆ
ค่ะ พี่ว่า เอ่อ คนเราเก่งไม่เก่งขึ้นอยู่การฝึกฝน คือฝึก ทำ ไม่ได้ท้อเลยเห็นไหม ไอ้คำ สองร้อย ข้อติดทุกที่เลยจนจำได้ สรุปแล้วรอบนั้นคือผ่าน
ผ่านที่แป้งบอกพี่ลูกหมูว่าแป้งตามหาความมั่นคงใช่ไหมคะ
อืม
การได้เป็นแอร์ในช่วงหกเดือนแรกอะค่ะ Japan Airlines ประกาศล้มละลาย ความมั่นคงไม่มีอยู่จริง
อืม
จุดนั้นพนักงานคนไทยหลายพันคนก็ตัดออกเหลือแปดร้อยคนบ้างเหลือห้าร้อยคนเราก็คือเป็นหนึ่งในนั้นค่ะ
อืม
แต่จังหวะที่เราเคยได้เงินเดือนสักประมาณ แปดหมื่น
อืม
เบ็ดเสร็จแล้วมันจะเหลือประมาณ แปดพัน ถึง หมื่นหนึ่ง
อืม
คนอื่นก็คงช็อกอะ
อืม
แต่แป้งอะเราได้เรียนรู้จากการมีแผนสำรองนะ
อา
เอาไปลาไปสอนพิเศษ
อืม
ไปสอนพิเศษไปดูซิ
หมายถึงว่าเราไม่ได้ถูกออกถูกไหมถูกลดเงินเดือน
เราไม่ได้ถูกออก ถูกลดเงินเดือน ถูกลดไฟล์บิน เพราะเขาต้องขายเครื่องเครื่องบินใหญ่
อา อา
แล้วก็ใช้เครื่องบินเล็ก
ใช่ ก็เป็นประเทศ ต้องบอกว่าสายการบิน Japan Airlines เนี่ยเป็นประวัติศาสตร์นะ
ใช่ค่ะ
ที่แก้หนี้
เร็วมาก
ได้ เก่งมากและเร็ว
เร็วมาก
อา
จุดนั้นที่เราเป็นจุดแก้หนี้เปลี่ยนแปลงอะค่ะ อินาโมริซัง
อืม
เป็นผู้บริหารจากเคียวเซรา
อืม
แล้วก็โยกมามาบริหาร Japan Airlines โดยไม่รับเงินเดือน
อืม
อินาโมริซังอะบอกให้พนักงานทุกคนนะคะ ให้รู้ต้นทุนของสินค้าทุกอย่าง
อืม
ที่ใช้บนเครื่อง แก้วกระดาษ
อืม
จานชามช้อนส้อม
อืม
ถุงขยะ น้ำหนึ่งขวดเท่าไหร่ ทำให้เรารู้ว่า โอ้โห
ถ้าเราใช้แล้วทิ้ง ใช้แล้วทิ้ง อา
เงินทั้งนั้นเขาปลูกฝังจากฐานราก
อา
เราก็พอรู้แล้วเราก็รู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับบริษัทแล้วอะ จุดนั้นน่ะ
อืม
เราเห็นว่า โอ้โห นายเราคนนั้นก็ไม่รับเงินเดือน คนนี้ก็ไม่รับ พวกเราอยู่ เอ้า สู้ ลุย
อืม อืม
เชื่อไหมคะว่าเราเห็นว่าการแก้หนี้ของบริษัท Japan Airlines สองปี
จบ
ทุกอย่างกลับมาสง่างาม
อืม
ผ่าเผแบบสมความภาคภูมิใจอีกครั้งหนึ่ง
อืม
แป้งได้เรียนรู้เลยว่าการมีแผนงาน การทำตามโดยไม่มีเงื่อนไข การมีวินัยกับตัวเอง
อืม อืม
ทำให้องค์กรขนาดใหญ่สามารถ รีฟอร์มตัวเองและทำให้คน
อืม
เป็นแบรนด์มาได้จนถึงทุกวันนี้ แป้งเล่าให้ให้พี่ลูกหมูฟังถึงการเปลี่ยนแปลง
อืม
เพราะว่าแป้งสะท้อนภาพให้พี่ลูกหมูเห็นว่าจุดที่พี่ลูกหมูเปลี่ยนแปลงก็คือจุดที่มาจากแฮมเบอร์เกอร์
อืม
แต่จุดที่แป้งเปลี่ยนแปลงอ่ะเราเจอภาวะความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เด็กจนมาถึง Japan Airlines แป้งเจออีโบลา
อา
แป้งเจอภาวะซาเจอเมอร์ส
อา อา
เราเห็นปรากฏการณ์ตางๆ
ทั้ง่หมดทุก loop เลย
ทำให้เรามีสติ
อืม
ตั้งอยู่บนความไม่ประมาทโชคดีที่ได้เรียนรู้สัจธรรมต่างๆ ตั้งแต่ในวัยที่เราถูกใส่อะไรเข้าไปเราก็รับได้เยอะโดยที่ไม่ได้มีอีโก้ว่าแบบ
อืมอืม
เอ๊ะ ทำไม
อา
อ่า
แล้วก็ไม่ท้อด้วย
อ่ะ อันนี้อาจจะเป็นความอึดส่วนตัว
อืม อืม
แต่ต้องบอกว่าโชคดีที่เราอ้าแขนรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้น
อืม โอ้ ฟังแล้วปรบมือนะคะ เพราะว่าพี่มองว่าเส้นทางของแป้งเนี่ย มันเริ่มผจญแบบเบอร์สิบตั้งแต่ต้น
ค่ะ
แล้วระหว่างทางก็ดิ้น ดิ้น แล้วก็มีแผน มีแผนนำตลอดเลย
อืม อืม
ว่าจะไปเส้นไหน
อืม
จนมาถึง แล้วก็เจอวิกฤตเยอะนะ พี่ต้องบอกว่าเจอเยอะมากนะคะ แต่ว่าใช้ความเพียรความอึดเนี่ยเข้าสู้หมดเลยอะ
อืม
สำหรับวิกฤตสำหรับพี่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลงทุนกับการใช้ชีวิต เมื่อเกิดวิกฤตกับชีวิต พี่คิดว่ามันเป็นโอกาสที่ทำให้เราเรียนรู้พร้อมรับ
อืม
ซึ่งพี่ผ่านมาหลายช่วง
อืม
พี่ก็รู้มันเกิดอะไรขึ้นนะคะนี่สิ่งสิ่งที่ถ้าคนไม่เคยเจอวิกฤต
อืม ค่ะ
มันก็ต้องบอกว่าเฮ้ยวันนี้อย่างเดียวเลย ตั้งสติให้มั่น ตั้งสติให้มั่น แล้วก็เตรียมว่าเลือกทางเลือกอย่างที่คุณแป้งเลือกว่าถ้ามันเกิดทางนี้แล้ว ฉันจะทำอย่างไร
อืม
นะคะ ต้องเตรียมแผนเตรียมทางเลือก ซึ่งถามว่ามันจะเสียเปรียบกว่าคนที่เคยเจอหรือเปล่า บอกได้เลย แต่คุณอยู่ได้ด้วยความใจและความอดทน
อืม
อย่างเดียวเลย
อืม
นะคะ แล้วก็อย่ากลัวค่ะ
อืม
เพราะความกลัวทำให้เราทุกอย่างมันเดินต่อไม่ได้
อืม
พี่ถามคำเดียวว่าแป้งกลัวไหมคะ
จริง ๆ ในใจลึก ๆ ก็กลัว แต่ว่ามันมีความกล้ามากกว่า
อ่า ฉะนั้นคนเรามีแค่สองคำนะ
ค่ะ
กลัวกับกล้า ถ้าวันนี้เราเจออะไรก็ตามแล้วเรากลัว เราคิดว่าประตูทุกอย่างปิดหมดอะ
อือฮึ
แต่ถ้าเรากล้า เรากล้าแม้กระทั่งเปิดประตูแล้วเราคิดว่าประตูนี้เปิดไปสงสัยไม่อันตราย เราก็ยังจะต้องเสี่ยงที่กล้าจะเปิด
ค่ะ
เพราะมันอาจจะเป็นทางสว่างก็ได้
อืม
สำหรับพี่นะ
อืม แต่ก่อนที่มันจะกล้าเนี่ย มันก็ต้องอยู่ที่เราวางแผนมาอย่างดี แล้วก็รับมือเมื่อเหตุแห่งความกล้าเนี่ย ผล เมื่อผลแห่งความกล้านั้นมันไม่ได้เป็นดังที่เราหวังอะ เราก็ต้องยอมรับในความธรรมดาเนี้ย
อืม
ในความผิดหวัง
อืม
ในความเป็นไปไม่ได้
ค่ะ ก็มีวลีหนึ่ง ขออย่ายอมแพ้เนาะ อย่าอ่อนแอแม้จะร้องไห้ อันนี้คือต้องใช้เลย